มาถึงราศีมีน
ค่ะ
ราศีมีนในไพ่งานใหญ่
ยังไงเอ่ย
ความยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยตัวใหญ่อะไรเงี้ยเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีเกณฑ์คิดการใหญ่
อืม อืม อืม
วางแผนทำอะไรใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือแม้ทั้งตัวคุณเองจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ อื
จากที่เคยรู้สึกว่าความคิดเด็กๆความคิดดูแล้วเป็นแบบเหมือนห้าวดูแล้วเป็นวัยรุ่น
ม อืม
ดูแล้วแบบเขาเรียกว่ามุทะลุดูดัน
อ่ะ
ในในช่วงนี้ชาวราศีมีนจะดูเป็นความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
วางตัว
วางตัวขึ้นสงบขึ้นนิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ดูมีเขาเรียกว่าความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
หรืออีกมุมหนึ่งตัวคุณเองเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยคุณอาจจะมีการวางแผนเรื่องงานใหญ่
เติบโตเนาะ
ใช่หรืออาจจะเป็นตำแหน่งใหญ่โตก็ได้เหมือนกันหรือไม่ก็คุณอาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่ทำงานที่ใหญ่โตมีชื่อเสียงก็ได้
อืม ค่ะ
หรืออีกด้านหนึ่งก็คือคุณได้ทำงานกับผู้ใหญ่
ค่ะ
ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานกับคนที่มีอำนาจบารมีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับคุณจะมีเกณฑ์วางแผนซื้อขายของชิ้นใหญ่นะครับอาจจะอยากได้บ้านได้รถซื้อขายเกี่ยวพันกับพวกประเภทอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถยนต์ยานพาหนะก็เป็นได้นะครับหรืออีกมุมหนึ่งคือคุณจะได้โชคจากผู้ใหญ่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
ถ้าจะไปซื้อจะไปขายหรือมีเงินทองก็มีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับคนที่อายุมากกว่า
อ่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างนี้ใช่ไหมอืม
อะไรประมาณนี้ก็ได้ มีคนอุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือก็ได้นะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณจะพบรักต่างวัยก็จะเจอคนอายุเยอะมากๆมาชอบ
อ่า เยอะลากเสียงเลยเหรอคะอาจารย์โอมอืม
เยอะเลยประมาณแบบสิบปีอัพอะไรประมาณนี้นะฮะหรือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ก็จะได้เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ
ก็พ่อแม่พี่น้องไปเจอพ่อผัวแม่ผัว
ค่ะ อืม
ไปเจอเอ่ออะไรล่ะพ่อตาแม่ยายอะไรประมาณนี้นะฮะช่วงนี้ก็คุณก็จะได้ไปเจอวงศาคณาญาติที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้ไป
อืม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 
ทำกิจกรรมด้วยกัน
อ๋อ
ก็ได้นะครับนี่คือชาว
มีความสุข
ใช่นี่คือชาวราศีมีนครับผมคร
โอัเคเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะดีในทุกๆด้านว่างั้นเนาะ
บ โอ้ใช่เลย
โอเค